ราคาวัวปรับลงต่อเนื่องครับ มีโอกาส วัวถูกกว่าหมู ครับเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับ เมษานี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เข้าสู่เดือนเมษ นะครับ เมษายน 1 เมษายน 2568 นะครับ เดือนที่ราคาวัวลงต่ำสุด ในรอบปีนะครับ ลงทุกปีนะครับ เดือนนี้ลงทุกปี นะครับ ลงทุกปีจะแพงจะอะไรก็ช่างนะครับ ราคาจะขึ้นราคาจะแพงหรือว่า ตั้งแต่สมัย 5 ปีย้อนหลังนะตั้งแต่ 5 ปีมานี้นะแอดมินจะเล่าให้ฟังเฉพาะ 5 ปีมานี้นะ เพราะว่าแอดมินออกตลาดมา 5 ปีนะครับ 5 ปีมานี้นะครับ ในเดือนเมษายนเดือนเมษายนนะครับ สาเหตุที่ราคาลงเป็นเพราะว่า มันมีวันหยุดยาวนะครับ ท่านที่ไม่เคยเข้าตลาดนะครับ หรือเข้าแต่ไม่เคยเก็บข้อมูลนะครับ เมื่อก่อนแอดมินก็ไม่เคยเก็บข้อมูลเหมือนกันเพราะว่า 2 ปีแรกนะครับ2 ปีแรกที่ ออกสนามนะครับออกตลาด แอดมินก็ไปทำคอนเทนต์นะครับไปถ่ายคลิป รีวิวนะครับเหมือนกับช่องพี่ๆเขาช่องอื่นๆนะครับ เหมือนกับช่องอื่นๆไปนั่งไปถ่ายรีวิวนะครับ ไปถ่ายรีวิวขายนะครับ ไปถ่ายรีวิวขายอยู่2 ปีนะครับ ก็คิดว่า ครับ คนเลี้ยง ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ นะครับคนเลี้ยงไม่ได้ประโยชน์เลย นะครับ ได้ประโยชน์พ่อค้านะครับได้ขายของนะครับ ได้ขายของ แต่ว่า <coughs> ก็มีกลุ่ม FC เฉพาะนะครับมีกลุ่ม FC เฉพาะทาง ที่กระซิบมาบอกนะว่าอยากรู้ อยากได้ราคาขึ้นลงอยากอัปเดตราคาขึ้นลงอยากเปรียบเทียบราคานะครับ เองก็เลยพัฒนาคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่นะครับไปดูนะครับ ลดการรีวิว ขายลงนะครับ ลดการรีวิวขายลงแล้วก็ไป อัปเดตราคานะครับอัปเดตราคาซื้อขายจริง ระหว่างนะครับแต่ในก่อนหน้านั้นน่ะ แอดมินก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาได้แล้วว่า ราคาเปิดขายหน้ากล้องนะครับ ราคาเปิดขายหน้ากล้อง ก็จะแพงกว่าราคาที่นำเสนอที่ตลาด นะครับ ราคาเปิดขายหน้ากล้องกับราคาที่นำเสนอหน้าตลาด ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะ ประมาณ 3,000 5,000 นะครับ บาง นะครับมีหลายราคาต้องบอกว่าอย่างนี้ นะครับ มีหลายราคาที่นะครับที่นำเสนอหน้ากล้องแพงกว่าตั้งแต่ 1,500 1,500 2,000 3,000 5,000 นะครับ เป็นบางตัวนะครับเป็นบางคู่เป็นบางตัวเป็นบางโคมหรือว่าขายยกแพ็คก็ช่างนะครับ ผมก็เลยมองว่า ประโยชน์ มันได้ไม่ มากเท่าที่ควรก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์มาทำ นะครับตลาด อัปเดตราคาซื้อขายจริง ที่ตลาดล่าสุดนะครับ FC ที่เป็นพ่อค้านะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะอยู่นะเพราะว่า นะครับพี่ๆเขาก็บอกว่า ได้ดูคลิป จากทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับทางช่อง YouTube ของผมนะครับส่วนมาก FC จะติดตามผมทาง YouTube มาก่อนนะครับเขาก็จะมาให้กำลังใจตลอดนะครับ ที่นะครับได้ที่แบบว่า สามารถเปรียบเทียบราคาแล้วก็สามารถตั้งราคาขายหรือว่าขายออกในราคาที่ นะครับ มีเป็นมาตรฐานนะครับมากขึ้นครับสามารถที่จะเอาไปใช้ นะครับในการ ประกอบอาชีพ พ่อค้าวัวหรือพ่อค้ากระบือก็ช่างนะครับ สามารถที่จะเอาข้อมูลไปเปรียบเทียบได้จริงว่าอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่า ไม่มีเพจหรือช่องทาง YouTube ช่องไหนนะครับที่อัปเดต ราคาซื้อขายจริงที่ตลาดเพราะว่า แน่นอนแหละว่ามันไม่ถูกใจมันไม่ถูกใจพ่อค้าหลายคนนะครับเพราะว่าการเปิดเผยราคาทุนมันก็ทำให้ นะครับ หลายๆคน ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ หรือว่าไปต่อได้แต่น้อยลงนะได้กำไรน้อยลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการวัว วงการกระบือหรือว่า วงการพระเครื่องวงการของเก่าหรือวงการกระเพาะปลานะครับ เมื่อทุกคนปิดราคาทุนกันหมดนะครับ โอกาสในการทำกำไรก็สูงขึ้นนะครับคนที่ไม่รู้ราคาจริงที่ตลาดเขาซื้อขายกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้จะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ อย่างเช่นวงการพระเครื่อง วงการพระเครื่องนะครับ ก็ไปดูเอานะครับมีพี่ๆเขาทำคลิปออกมาน่าสนใจมากนะครับเทคนิคนะครับมันคือเทคนิคการซื้อการขายนะ คุณไปประเมินราคาว่าตัวนะอย่างคุณรู้ว่า ล่าสุดที่ตลาดเขาขายกันเท่านี้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะไป นะครับเสนอราคาได้ถูกนะครับถูกเท่าไหร่ก็ได้กำไรเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นไปเขี่ย นะครับเซียนพระเขาไปเขี่ย พระกอง ไปได้บางคนนะครับบางคน ตาดีว่าตัวนี้ พระ เหรียญเนี้ย ที่ตลาดเขาซื้อกัน 4-5 หมื่นเนี่ย เล็งแล้วอยู่ในกองนะครับเลยไปเหมาหิ้งพระก็ได้นะครับไปเหมาหิ้งพระอย่างเงี้ย ไปเหมาหิ้งพระนะครับ มองดูสแกนแล้วนะครับ ว่ามีเหรียญ ที่สามารถไปขายต่อไปเช่า ไปปล่อยเช่า ไปขายต่อ ได้ นะครับ เหรียญหนึ่ง 30,000 เหรียญหนึ่ง 70,000 อะไรประมาณนี้นะครับหิ้งนี้ ขายได้แน่ๆ2 เหรียญแสนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เหมา ทั้งหิ้ง 30,000 อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็จะเหลือส่วนเศษๆย่อยๆก็ไปขาย นะครับไปขายกองได้เขาเขี่ยสแกนเสร็จแล้วเขาเขี่ยเขาคัดแล้ว นะครับ ได้มาสัก 50-60 เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ได้มา 50-60 เหรียญเนี่ยเขาเหมาไป 30,000 เงี้ย กำไรจาก2เหรียญแรกก็ไปนะครับ กำไรจาก2เหรียญแรกก็ 70,000 แล้วนะครับเหลือย่อยๆอีกนะครับเหลือย่อยๆอีกนะไปขายเอาไปวางรวมกันให้ พ่อค้ารายย่อยแล้วกันเซียนหน้าใหม่มาเขี่ยเล่นเนี่ย มาเขี่ยเล่นมาหาของนะครับ มาฝึกทดลองวิชากันเนี่ยนะครับกองละ20 บาทกองละ100อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกันครับเหมือนกันครับ เมื่อก่อนเนี่ย สนามวัวนะครับไม่มีใครทำนะครับเรื่อง การนำเสนอราคาซื้อขายจริงที่ตลาดนะครับไม่มีใครทำครับเพราะว่า ถ้าคุณทำแล้วคุณก็จะนะครับ มีโอกาสที่ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะไม่ชอบหน้าคุณเพราะว่า บางคน นะครับกำไรน้อยลง บางคนก็ไปต่อยากนะ ผมถึงไม่ค่อยถ่ายหน้านะเวลาสัมภาษณ์คนผมไม่ถ่ายหน้าเพราะว่า นะครับการเปิดเผยราคาทุนนะครับ ราคาซื้อขายจริงที่ตลาดเนี่ยมันก็น่าเกลียดพอแล้ว <laughs> มันก็น่าเกลียดพอแล้วนะครับ ใช้คำว่าน่าเกลียดแล้วกัน น่าเกลียดพอแล้วนะครับ คนที่เขาซื้อขายกันเขาก็ต้องการไปต่อเพื่อทำกำไรนะครับ มันก็กระทบอยู่มันกระทบอยู่ แต่ถามว่าผมทำไหมผมทำ นะครับคนเกลียดผมเยอะนะครับคนเกลียดผมเยอะ เพราะว่ามันไปกระทบกับรายได้เขาไงนะครับแต่ผมก็เข้าใจแต่ว่า ผมก็ทำนั่นแหละ <laughs> ผมเข้าใจอยู่แต่ผมก็ทำนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทีเนี้ย ที่ช่องอื่นๆเขาไม่ทำก็เพราะว่า เวลาไปรีวิว วัวไปก็ต้องไปตีหน้า ยิ้ม นะครับไปตีหน้ายิ้มไปตีซีไปตีสนิท กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไปเป็นเพื่อนเขาจะได้ นะครับจะได้ขอถ่ายวัวเขาง่ายๆอะไรประมาณนี้นะ จะได้ขอถ่ายวัวเขาง่ายๆนะครับ เวลาเขาขายได้เขาก็จะนะครับ เวลาเขาขายได้เขาก็จะเรียกกวักมือนะครับ มาถ่ายให้หน่อยมาถ่ายให้หน่อยนะครับ ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เป็นคอนเทนต์หลักเป็นคอนเทนต์หลักเลยว่าได้นะครับ ที่ทำมากันเมื่อก่อนนะครับแต่ว่า ผมก็มองหาแล้วว่า ผมคิดไปเองนะผมคิดเอาเองนะว่าการรีวิวขายไปวันๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนเลี้ยง ไม่ได้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ได้ซื้อในราคาแพงเหมือนเดิมนะครับ เวลาเลี้ยงเสร็จมาเลี้ยงแล้ว ขายออกก็ถูกเหมือนเดิมนะครับ เวลาพ่อค้าแม่ค้าเขามาซื้อที่หน้าคอก เขาก็ให้ราคาถูกเหมือนเดิมนะครับ เขาให้ราคาไหนคุณก็นะไม่พอใจก็ด่ากันแค่นั้นเองนะครับนะแต่สิ่งที่คุณไม่มีก็คือข้อมูลซื้อขายจริงล่าสุดที่ตลาดเนี่ย ผมพยายามจะบอกนะผมพยายามจะ แนะนำวิธีคิดให้ใครหลายๆคนนะ ว่าถ้าคุณอยากขายวัวให้มันได้แพงขึ้นคุณก็ต้องรู้ราคา คุณก็ต้องเปรียบเทียบราคาให้มันได้ว่า วัวคุณนะครับที่ตลาดเนี่ย นะ มันขายกันจริงที่กี่บาทนะ แต่ขายที่ตลาดไม่ใช่ว่าคุณจะขายได้ราคานั้นนะครับผมก็ต้อง บอกอยู่นะครับใครรับได้ก็รับนะครับใครยอมรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ หลับหูหลับตาต่อไปก็ไม่เป็นไรนะ ใครอยากด่าผมด่าได้นะด่าได้นะผมไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ ใครไม่มีที่ระบายก็ด่าผมได้นะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ว่า บางคนที่เข้ามาด่าผมนะก็เพราะว่า ราคา มันขาดทุนบางคนขาดทุนไม่มีที่ระบายนะครับ บางคนขาดทุนไม่มีที่ระบายนะครับเครียด นะครับเครียดนะ ถ้าด่าผมแล้วมันช่วยแบ่งเบา ความเครียดในใจคุณได้นะ ผมก็ยินดีนะครับผมยินดีรับไว้นะครับยินดีรับไว้ แต่ราคาวัวมันลงครับราคาวัวมันถูกนะครับ ด่าผมครับถึงจะต่อยผมนะครับใครหมั่นไส้ <laughs> มีคนหมั่นไส้ผมบอกว่าอยากจะต่อยปากผมอยู่นะ ครับ คุณจะด่าผมคุณจะกระทืบผมต่อยปากผมแล้วเลือดกบปากก็ช่างนะครับ ราคาวัวมันไม่ขึ้นราคาวัวมันลง ความจริงข้อนี้ไม่มีวันเปลี่ยนครับ ต่อให้คุณกระทืบผมนะครับ หรือว่าต่อยปากผมจนเลือดกบปากก็ช่างนะครับ ราคามันลง วัวมันราคาลง ถูกนะ มีโอกาสถูกกว่าหมูอีกนะครับ เดี๋ยวนะครับเมษานี้ รอดูนะครับรอดูว่า ทิศทางมันจะไปทางไหนนะครับ แต่ถ้าใครอยากด่าผมก็ด่าได้นะด่าได้เพราะว่าผมไม่อะไรกับใครหรอกนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ พูดไม่เข้าหูคนพูดในสิ่งที่คนไม่อยากฟังถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงก็ช่าง <laughs> นะครับถึงไหนละขี้โม้ก็ลืมเลยนะเนี่ยขี้โม้ลืมเลยนะ คุณต้องรู้ ราคาทุนนะครับราคาทุนที่เขาซื้อขายกันจริงที่ตลาด นะครับ บางคน มีนะครับ <coughs> เลี้ยงวัวก็ไม่เคยสนใจนะครับเอาไปเล็มแต่อะไร เล็มแต่ตอฟางและเล็มแต่ตอฟางอยู่ตรงนะครับกลางไร่กลางนานะครับ พร้อมจะเหลือแต่กระดูกครับ พร้อมจะเหลือแต่กระดูกก็แต่ว่าอยากจะขาย 30,000 40,000 เหมือนคนอื่นเขานะครับ พอผมบอกว่าราคาลงก็ด่า นะครับ คืออย่างนี้ถ้าคุณรู้นะครับ ผมน่ะสรุปราคาให้ตั้งแต่ไซส์เล็กสุดนะครับ ถ้าแบบลูกแบบเกิดใหม่เลยนะเขาก็ขายกัน 1,500 2,000 อยู่นะครับ ตัวเล็กๆเกิดใหม่ๆนะ อาทิตย์เดียวอย่างเงี้ยนะครับ อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเวียดนามหรือพ่อค้าเนื้อเขาซื้อแม่ เขาไม่เอาลูกนะครับ เขาก็ขายต่อนะครับเขาซื้อราคาโคมนั่นแหละเขาก็ขายต่อให้พ่อค้าคนอื่นนะครับ เขาขายต่อว่าเด็กเขาไม่เอาไปมันเดินทางลำบากแล้วก็ มีโอกาสสูญเสียกว่าจะถึง นะครับมันต้องเคลื่อนย้ายไกลนะครับเขาไม่เอาไปนะครับ เขาก็ขายให้ นะครับ พ่อค้าในตลาดละใครเก็บทันก็ทันนะครับใครเก็บทันก็ทัน ทีเนี้ย นะครับถ้าคุณติดตาม นะคลิป นะครับคลิปเรียวผมนะครับผมก็แยกราคาให้นะครับวันที่ผมออกตลาดนะ แล้วแจ้งข่าว FC ทุกท่านนะครับ เมษานะครับผมจะออก ตลาด พฤหัสกับศุกร์นะครับ <coughs> ราคาวัวมันลงนะครับยอดวิวมันก็น้อยไม่ใช่กระทบแค่คนซื้อคนขายนะกระทบผมออกตลาดก็ยอดวิวน้อยลงนะครับ ยอดวิวมันน้อยลงก็ค่า น้ำมันไม่คุ้มเหมือนกันผมก็ ไปถ่ายวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็วัวตัวเดิมนะครับ ราคาก็ราคาเดิมนะครับ คุณดูคลิปวันพฤหัสกับดูคลิปวันศุกร์นะครับ คุณก็สามารถเปรียบเทียบราคาได้ทั้งอาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าพฤษภานะครับ พฤษภาผมอาจจะกลับมา ออก4วันเหมือนเดิมนะครับออก4วันนะ คือมันมีหลายอย่างนะคือ ผมติดธุระด้วยนะครับ ยอดวิวตกด้วยนะครับยอดวิวตกติดธุระปลูกต้นไม้ด้วยช่วงนี้นะครับช่วงนี้เมล็ดชวนชมนะครับ แตกเยอะนะครับ นะผมก็ต้องเพาะชำเมล็ดนะครับเพาะชำต้นไม้นะครับ <laughs> นะคนน่ะชอบบอกให้ผมไปซื้อวัวผมขายต้นไม้ <laughs> ผมขายต้นไม้แต่ผมออกตลาดวัวนะครับ ผมออกตลาดนัดโคกระบือไปเก็บราคานะครับไปเก็บสถิติการซื้อขายไปเก็บไปตรวจสอบไป survey ราคานะครับไป survey ราคานะครับ ไปอัปเดตราคาที่ตลาดวัวนะครับ แต่มันไม่ใช่งานหลักผมนะ มันไม่ใช่งานหลักผมนะครับงานหลักผมคือปลูกต้นไม้ <laughs> ผมปลูกต้นไม้ขายนะบางคนชอบคอมเมนต์เข้ามาว่า ตรงไหนลงมาซื้อให้หน่อยมาซื้อมาขายให้หน่อยนะเอามาขายให้หน่อยนะครับ ผมขายต้นไม้ ผมขายต้นไม้ผมไม่ได้ขายวัวนะครับบางคนบอกว่า จะมาขายให้ผมนะผมไม่ซื้อไม่ต้องบอกผมนะ บางคนถามเอาไหมขายถูกๆนะ ผมไม่ซื้อผมขายต้นไม้นะผมชอบต้นไม้นะครับผมไม่ได้ชอบเลี้ยงวัวนะครับ ผมชอบทำงานในร่มนะครับชอบทำงานในร่มไม่ชอบตากแดดนานๆนะครับถ้าวัวเยอะก็ต้องไปนั่งเฝ้า วัวอีกนะครับ ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวตากแดดอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้นะครับ เช้านี้ ก็ก่อนจะไปนะครับบอกด่าได้นะครับใครมีนะครับ เรื่องนะ อึดอัดภายในใจ <laughs> ไม่มีที่ระบายก็นะครับ ด่าเลยนะครับด่าได้ถ้าผมพูดไม่เข้าหูพวกคุณนะ แต่วัวมันลง ด่ายังไงมันก็ไม่ขึ้นราคาวัวลง นะครับ ถึงจะอะไรยังไงนะความจริงไม่มีวันเปลี่ยนนะครับช่วงนี้ราคาลงนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ